สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาเพื่อนๆมาชมเซียนท้อซาลาเปานะคะ เซียนท้อซาลาเปา อายุไม่ถึง2ปีนะคะ ก็เนี่ยไว้ลูกโชว์ให้เห็นว่าแบบมันดกนะคะ ดกมากข้างล่างนี่ก็ติดนะคะเนี่ย ติดหมดเลย อันนี้ ไม่ได้นับเดี๋ยวนับคร่าวๆก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ข้างบนอีกนะคะตากล้องมาดูด้านนี้ได้นะคะ15 16 17 18 19ติดทั้งหมด19ลูกเลยค่ะ เซียนท้อทรงซาลาเปานะคะ ตัวนี้ กำลังมองดูลูกแก่ๆว่าจะเด็ดลงมาให้ดูนะคะ ลูกนี้น่าจะได้แล้วแหละ นี่นะคะ ได้สายพันธุ์มาจากไต้หวันนะคะ อันนี้ก็คือมันแก่จัดแล้วนะคะ เราเรียกตามรูปทรงนะคะก็คือทรงแป้นๆอันนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าท้อมันติดรุ่นแรกรุ่น2เองนะคะ เลี้ยงดีๆก็ประมาณตั้งแต่7เดือนถึง1ปีนะคะได้ชิมผล อันนี้เราก็ไปบ่มไว้สักประมาณ2วันถ้าเก็บแก่จัดๆนะคะ 1-2 วันก็สุกแล้วค่ะ ก็มีดอกนะคะเนี่ยมีดอกรุ่นต่อไปนะคะ นี่เราก็จะได้เก็บถ้าดอกชุดนี้ก็จะได้เก็บประมาณช่วงปลายปีนะคะ คือจะให้ชมวันนี้ก็คือว่าท้อตัวนี้นะคะไม่ต้องแบบ ไม่ได้ต้นใหญ่อะไรมากมายนะคะปลูกอย่างเงี้ยปลูกในกระถางวงกระถาง80เซนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือติดผลทั้งปีเลยติดผลตลอดแบบว่าดกมาก คือ เลี้ยงตั้งแต่1ปีเนี่ยยังไงก็ต้องได้กินแน่นอนค่ะคือไว้ไม่ต้องเยอะนะคะไว้แค่1ลูก2ลูกก็พอค่ะเนื้อก็จะเป็นประมาณว่ามันๆนะคะซุยๆเหมือนไข่แดงเหมือน มันหวานญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อมันหนึบไม่ฝาดไม่ติดลิ้นไม่ติดฟันติดคอนะคะ ก็กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะท้อซาลาเปา ตัวนี้เปิ้ลมองว่ามันก็น่าสนใจนะคะเก็บผลขายได้ตอนนี้ที่สวนก็ขายอยู่กิโลละ350บาทก็ไม่พอนะคะกำลังลงเพิ่มอีกเยอะอันนี้ก็แถวนี้ทั้งแถวเลยนะคะ อันนี้คือเซียนท้อซาลาเปาทั้งหมดเลย ไล่มาตั้งแต่ทางนู้นแต่ว่าไม่ได้ไว้ลูกมันนะคะเพราะว่าเนี้ยเปิ้ลไว้แบบตัดไว้เสียบยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออายุเท่าๆกันนะคะยังไม่ถึง2ปี ก็อยากให้ปลูกกันนะคะ ปลูกติดบ้านไว้รสชาติดีอร่อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะเซียนท้อซาลาเปานะ ก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะ <laughs> ดูใกล้ๆอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 093-005-5573 นะคะ หรือจะเป็น LINE ID Open 89 นะคะ หรือจะเป็น Facebook สวนมะเดื่อฝรั่งนะคะ ในเพจก็สวนพันไม้ออนไลน์สระบุรี ถ้าเฟซเต็มก็กดติดตามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นอีกทีนึงค่ะตากล้อง ให้เพื่อนๆเห็นว่ามันดกมากเลย ทางนี้เห็นไหมย้อนแสงไหมคะ เนี่ย ดูข้างบนนะคะ ข้างบนแบบว่า4ลูกเลยนะ แล้วก็ลงมาข้างล่างก็5 6ทั้งหมด19ลูกนะคะ ที่เปิ้ลเอาไว้ได้ ก็มีเก็บไปบ้างแล้วแหละนิดหน่อยนะคะ ไม่มีเวลาได้ทำวิดีโอให้ดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะเซียนท้อซาลาเปานะคะ ดกจริงอร่อยจริงนะคะ น่าปลูกมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ